เร็ว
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 มะนาว
หิวเบียร์แล้ว
ไอ้ได้หิวเบียร์
เขียนแล้ว
เออเดี๋ยวเพิ่นวางสิไอเดีย เพิ่นว่าอันถามจริงๆเถอะอันผัวยายนีเนี่ย
Fick
อันเป็นคนกินเบียร์ทุกวันหรือว่าเมาแบบ
ไม่เมา
อันนี้ว่าสันว่าแบบว่าเราอันไปเล่นสงกรานต์นั่นไหมคะอัน แล้วเล่นสงกรานต์แล้วก็นั่ง จิบลงจิบเบียร์ของเราก็ม่วนแหมอยู่ในนั้นเพิ่นก็ม่วนกันใช่ไหมคะ แบบเราเป็นฝรั่งนั่นแหละเราก็กิน ก็มีหมู่จากสวีเดนมาทงมาเที่ยวมาหา สินะ ก็บ่ได้กินเมาแบบเอะเอะเอ็นเอ็นอย่างแบบเราก็กินปกติของเรา จังฝรั่งเลยที่กินเบียร์ใช่ไหมพี่น้อง เออฝรั่งเขากินเบียร์แค่น้ำใช่ไหม
ฝรั่งชอบเบียร์
เออนั่น ฝรั่งชอบเบียร์
ผมฝรั่งสวีเดนชอบเบียร์
อืม อย่ามันขม อีกมัว นะ โอ้จับแล้วไปนับแล้ว โอ้ คุณจะไม่ได้กิน อาจารย์ไม่ให้เพชร เพชรบิ๊กเพชร
Ja, man gör det så.
ว่าแล้ว ไม่ต้องล้างแล้วไม่นับแล้ว มา โอ้
Oj, heavy då. Ge mig.
เอาไปล้าง
Vad står då? You can use the spoon.
ใช่ ชิมก่อน แต่เสียง ผักกันจองใส่คำยังไง
ก็ไม่นั่งกินดีๆใช่
แซ่บ ซิมเบิ่ง ปักกันจ่องกันเด้อ
Mm.
ปักกันจ่อง